สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตาเอกนะครับ วันนี้ตาเอกจะพาไปกินปิ้งย่างหมาล่าที่อร่อยสุดๆครับ นี่นะครับเป็นเพิงหมาแหงนแบบนี้เลยนะ พิกัดนะครับอยู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ทางไปวัดผาแตกนะ ขายดีมากนะครับ ร้านนี้ดูวัตถุดิบก่อนนะครับ สดและใหม่มากนะครับน่าทานมาก ไม้ละ 5 บาทนะครับ เห็นไม้ใหญ่ ๆ อย่างเนี้ย ไม้ละ 5 บาทเองครับ ถูกไหมครับ ถูกด้วยอร่อยด้วยนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ใครมาอำเภอแม่สายนะครับ ปิ้งย่างแม่สายนะครับ มีหลายสิบร้านเลยแต่เอกชอบร้านนี้มากที่สุดเลยนะครับ นี่นะครับเอกก็เลือกได้แล้วนะ ซอสนะครับใจความสำคัญอยู่ที่ซอสนะ ซอสตัวนี้นะครับ แกปรุงของแกเองนะครับ แล้วก็ทาแบบนี้เลยนะ ต่อด้วยทาผงหม่าล่านะครับ เผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ท่านสั่งเลยนะ นี่เสร็จแล้วก็เอาไปย่างแบบนี้เลยครับ นี่ครับฉ่ำๆนะครับ โอ้โห อร่อยอย่าบอกใครเลยนะครับ แต่ตาเอกจะบอกให้ฟังเลยว่ามันอร่อยจริง ๆนะครับ แต่แล้วตาเอกก็ได้ของกลับบ้านไปใส่จานกินกันเลย